เรามาอย่างนี้เรา ได้ทำบุญนะ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา นะ โดยเฉพาะอย่างสุดท้ายเนี่ยการ เจริญภาวนาเนี่ย เป็นการฝึกจิตฝึกใจ นะมนุษย์เราเนี่ย จะพัฒนาได้ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนอบรมนะ คำว่ามนุษย์ หรือคนเนี่ย ท่านแบ่งไว้สองอย่างคุณโยม ก็คือกายกับใจ แต่คนเราเนี่ยมักจะพัฒนาทางด้านร่างกายมากกว่า ปล่อยปละละเลยนะ จิตใจ ซึ่งเมื่อพิจารณาตามความจริงแล้ว จิตใจของเราเนี่ยสำคัญกว่านะ เพราะ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะมโนบุพพังขมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จได้ด้วยใจ สิ่งที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่าง ก็รู้ว่าเกิดจากการสั่งจากจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นการฝึกฝนอบรมจิตใจถึงเป็นสิ่งที่สำคัญ นะ ท่านว่า ทำอะไรก็ดีถ้ามีการพัฒนาจิต ทำอะไรก็ติดถ้าจิตไม่พัฒนา เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ มนุษย์เนี่ยมุ่งพัฒนาร่างกาย เห็นจากอะไร เมื่อเช้าเนี่ย ก็เพิ่งดูข่าวนะ เพิ่งมีพิธีปิดกีฬานะของมวลมนุษยชาตินะ โอลิมปิกเกมนะก็เพิ่งปิดไปเมื่อเช้านี่เอง ซึ่งโอลิมปิกเนี่ยก็ ทุกๆ4 ปีก็จะมีครั้งหนึ่ง โอลิมปิกนี่ก็ให้ธรรมะกับเราได้เช่นกันนะคุณโยม คติพจน์ของกีฬาโอลิมปิกเนี่ยเขาบอกว่า เร็วขึ้น สูงขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้นอันนี้คือเป้าหมายของแต่ละปี ก็จะมีการทำลายสถิติโลก ขึ้นทุกปี คนวิ่งไวก็วิ่งเร็วขึ้นทุกปีนะอันนี้คือลักษณะของการฝึกฝนร่างกาย นะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการจากการฝึกฝนร่างกาย นะ ก็ย้อนมามองที่จิตใจของเรา นะ หากจิตใจของเรา มีเป้าหมาย เร็วขึ้นสูงขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้น น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมาก เร็วขึ้นคืออะไร การฝึกฝนจิตใจก็คือการทำสติ การเจริญสติเจริญปัญญา นะ อย่างหลวงพ่อบอก การทำสมาธิบ่อยๆก็จะทำให้นี่แหละ เร็วขึ้น สูงขึ้น และก็แข็งแรงขึ้น สิ่งที่ เร็วขึ้นนี่คืออะไรเราจะเข้าสมาธิได้เร็วขึ้นนะ ถ้าฝึกบ่อยๆนั่งแป๊บเดียวก็เป็นสมาธิเข้าได้ลึกด้วยส่วนสูงขึ้น ก็สามารถเข้าถึงสมาธิ ได้สูงขึ้นเรื่อยๆจาก ฌานหนึ่งก็ขึ้นเป็นฌานสองฌานสามฌานสี่ไปเรื่อยๆอันนี้คือสูงขึ้น แข็งแรงขึ้นก็คือว่า ความมั่นคงในสมาธิเนี่ย จะมั่นคงขึ้น มีฐานที่ใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เกิดจากการฝึกฝนอบรมจิตใจ การทำสมาธิบ่อยๆนะ วันนี้ก็ ถือเป็นโอกาสอันดี นะ เกือบจะไม่ได้เทศแล้วนะวันนี้นะ <laughs> ก็ตั้งใจจะมาเทศวันแม่ก็แต่งบทเทศวันแม่ไว้ ถ้าไม่ได้เทศวันนี้ ก็คงเก็บไว้ปีหน้านะ <laughs> เรื่องที่แต่งก็จะกลายเป็นเรื่องที่ บางทีเราอ้างอิงจากเหตุการณ์ปัจจุบันบ้างก็อาจจะใช้ไม่ได้ก็ต้องไปปรับใหม่ นะแต่วันนี้ก็ ถือว่าเป็นบุญนะ <laughs> ที่มีโอกาสได้เทศนะก็ได้รับความเมตตาจากเจ้าคุณอาจารย์นะ ให้โอกาสบอกว่าเทศไปเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้ มาฟังเทศกันนะ เมื่อญาติโยมพร้อมแล้วเดี๋ยว อาตมาภาพก็จะได้ขึ้นธรรมะแล้วก็จะ ได้ให้ศีลต่อไป